แล้ว
แล้วพ่อกับแม่ล่ะ
แล้วพี่ออยกับพี่พี่บีมว่าไงฮะอยากอยากอยากมีไหมฮะหรือว่าก็ตามใจลูก
น้องเอลซ่า
คนนี้มีค่อยเขวนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะหมอดู
เอาวะทำไมอ่ะ
หมอดูทัก
จริง
อ๋ออยากรู้ป่ะ
อยู่ดีๆหมอดูก็โทรศัพท์มาหา
ทักว่าไงฮะ
เป็นหมอดูที่แบบคนนี้เขาก็แม่นด้วยไง
อ่ะ
หมอดูหมอดูประจำตระกูลออย
เออคือเป็นคนที่เราแบบว่า
อ่า ให้ให้ความเคารพอะไรอย่างเงี้ย
เออให้ความเคารพอะไรเงี้ย อยู่ดีเขาก็โทรหาน้องสาวออย บอกว่าพี่สาวเธอยังเอ่อถ้ามีลูกปีม้าเนี่ยนะ ดีมากเลยส่งเสริม บีมจะรวยมาก
ไม่ต้องบอกจำนวนเงินนะไม่ต้องบอก
ออยบอกว่าอ้าวแต่มันเหลือแต่ลูกสาวเนอะมันไม่ได้มีลูกชายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าลูกสาวก็ได้เพราะลูกสาวเนี่ยแม่จะรวย
ก็เลยไม่แบบตัดเลย อ๋อไม่จ่ายละค่าฝาก
ใช่ออยก็เลยแบบเอ๊ะเอายังไงดีก็มาปรึกษาแม่แม่แม่บีม
อืม
แม่เริ่มแบบไปรับมาดิไม่รู้
เราต้องคิดถึงตอนนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปมองอนาคตตอนนี้จะเลี้ยงให้รอดก่อนสี่คน
เออ
อืม
ก็เลยมาก็เลยลุกผนวกผนวกกันก็เลยมาถามลูก
แต่นี้ฟังขำๆนะ
เออ
ไม่ต้องไม่ไปซีเรียสนะ
แสดงว่ายังยังไม่ได้ตัดสินใจแบบฟันธงว่า
จริงๆมันก็ฟันธงไปแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละค่ะว่าแบบมันคงไม่มีแหละเออแต่ว่าในใจความแม่ลึกๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าลูกเราอยู่ในช่องแข็งเนาะแล้วออยก็ไปถามพระเวลาไปทำบุญก็ถามว่า
อืม ทำไมอ่ะ
พระคะ
กัปตันอเมริกาเขาก็อยู่ในช่องแข็ง Winter Soldier เขาก็อยู่
โอเค
ก็โอเคไม่มีใครเขาก็ไม่ได้บ่นอะไร
ถามพระว่าเอออย่างเงี้ยเขามีวิญญาณหรือยังเออฉันก็พาลึกเข้าไปเพราะว่ารู้สึกว่าเราขังเขาไว้หรือเปล่าแทนที่เขาจะมีโอกาสไปเกิดอะไรเงี้ยพระ
เออ
ใช่
ท่านก็บอกว่ามีวิญญาณแล้วโยมเครียดเลยเครียด
จากเก้าสิบก็ต้องลดมาเหลือเจ็ดสิบแล้ว
ใช่ มีวิญญาณแล้วโยมแล้วก็ ก็น้องสาวก็ไปคุยกับพี่คนนึงเขาก็บอกว่าอย่าไปเครียดเลยมันก็อันนี้คือลึกมากนะมันก็เป็นวิบากของเขาที่เขายังแบบไม่มียังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเกิดอะไรเงี้ยก็รออะไรเงี้ยออยก็คิดว่าโอเคออยก็ รอไว้ก่อนเผื่ออีกหน่อยไอ้ว่าอัญญานางแบบมีลูกยากอย่างเงี้ยถ้าอีกหน่อยแบบว่ากฎหมายเขาเปิดกว่านี้ก็ให้เขารับน้องเขากลับมาถ้าถ้าตัวอ่อนเขายังแบบฝากได้ยาวๆก็ฝากไปก่อนอะไรอย่างงี้
อืม
อืมแต่ถ้ามองในมุมคือ part ของเราคือตัวอ่อนเราแข็งแรงทุกตัวอย่างที่ผลผลิตที่มีมา คือหมายถึงแข็งแรงดูแบบว่าสมบูรณ์
บางตัวจะแข็งแรงมากแข็งแรงมากมาก
มากไปด้วยเหรอ
<laughs> แล้วก็ปัจเจกเป็นตัวเป็นตัวของตัวเอง
ปัจเจก
จริงๆตรงนี้เราตกลงกันยังไงบ้างกับน้องเอลซ่า
ด้วย
จริงๆตอนที่เราเข้าสู่กระบวนการเขาจะมีเหมือนกับเป็นพินัยกรรมอะให้เซ็นอยู่แล้ว
อ่า
ว่าถ้าสมมติว่าคนนึงไม่อยู่ เอเอลซ่าจะยังไงกับเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทั้งสองคนถ้า
อืม
ไปทั้งคู่เลยจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการระบุอยู่ข้างในนั้นเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืมแต่คือตอนนี้น้องเอลซ่าก็ยังอยู่ฝากไว้อยู่
เขาฝากไว้อยู่ครับฝากไว้อยู่